ครับ มาดูกันครับ อันนี้ภาษาอีสานจะเรียกต้นปอหูนะครับ แต่ภาษากลางนะครับ ภาษาสากลเขาจะเรียกต้นพังแหนะครับ มาดูกันครับ ต้นพังแหเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ครับ มาดูใบครับ ใบของเขานะครับ ใบของเขาจะมีรูปร่างที่แหลมนะครับ นี่ครับ หน้าใบจะเป็นแหลมๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะนุ่มนะครับ ใบนะครับ ใบจะออกนุ่มๆนะครับ มีขนพุ่มพวยเหมือนผ้าขนหนูนะครับ ใบจะนุ่มนวลมากนะครับ หลังใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือหลังใบนะครับ หลังใบก็จะมีขนนะครับ ขนตามมานะครับ หลังใบนะครับ มีขนเล็กๆ ขนขาวๆนะครับ ส่วนใบจะสวยงามมากนะครับ ใบนะครับ จะเป็นแผ่นเรียวอย่างนี้นะครับ เรียวงามสวยนะครับ อันนี้คือหลังใบของเขานะครับ นี่ครับ จะแผ่นเรียวสวยงามมาก มาดูก้านเขาก่อนนะครับ ก้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก้านของเขาจะออกสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ เป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก้านของเขาจะเป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้นะครับ และเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ ส่วนเมล็ดของเขานะครับ จะเป็นเมล็ดเล็ก ๆ นะครับ เล็กๆ สีดำนะครับ เวลาสุกจะสีดำนะครับ จะออกตามโคนต้นนะครับ นี่ครับ โคนใบนะครับ ไม่ใช่โคนต้น จะออกตามโคนใบนะครับ เป็นพวงอย่างนี้นะครับ เหมือนองุ่นนะครับ คล้ายกันกับองุ่นนะครับ แต่เม็ดเล็ก ๆ นะครับ เท่าหัวไม้ขีดไฟนะครับ ไม้ขีดไฟนะครับ นี่ครับ ผลของเขาจะสีดำๆนะครับ นี่มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าต้นพังแหนะครับ ภาษาไทยเรียกต้นพังแห ภาษาอีสานจะเรียกต้นปอหูนะครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับ นกนะครับจะชอบมากนะครับ ใบ ส่วนเมล็ดของเขานกจะชอบกินมากนะครับ ส่วนประโยชน์ของเขานะครับ มาดูประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของเขานะครับ อันนี้คล้ายต้นปอนะครับ เปลือกของเขานะครับ จะเหนียวเหมือนต้นปอนะครับ สามารถนำเปลือกของเขาไปทำเป็นเชือกได้นะครับ ไปทำเป็นเชือกเหมือนต้นปอได้นะครับ เหมือนปอได้นะครับ นี่ครับประโยชน์ของเขานะครับ มีประโยชน์นะครับต้นอันนี้นะครับ เพราะจะมีเปลือกที่เหนียวและหยาบนะครับ เปลือกแก่ต้นแก่จะเหนียวและหยาบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่คือต้นพังแหหรือปอหูนะครับ ภาษาอีสานเขาจะเรียกปอหูนะครับ นี่ครับ มีต้นใบลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ไม้ชนิดนี้หาได้ยากนะครับ บางพื้นที่นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ไม้ชนิดนี้ ส่วนสรรพคุณนะครับ มาดูสรรพคุณของเขานะครับ สรรพคุณทางยานะครับ ที่นิยมกันมากที่สุดเลยนะครับ ในเขตภาคอีสานตำราพื้นบ้านนะครับ จะใช้เปลือกนะครับ จะนิยมใช้เปลือกของเขานะครับ ไป ตำให้ละเอียดหรือ เคี้ยวก็ได้นะครับเคี้ยวอมไว้ในปากนะครับแก้ร้อนในครับปากร้อนในมันจะเปื่อยนะครับปากส่วนมากคนร้อนในปากเราจะเปื่อยนะครับอันนี้รักษาโรคปากเปื่อยได้นะครับ นี่คือสรรพคุณของเขานะครับตัวหลักนะครับคือรักษาโรคปากเปื่อยนะครับ สมุนไพรทางยา ส่วนรากของเขานะครับ ส่วนมากในต่างประเทศนะครับส่วนมากต้นพังแหจะอยู่ในแถบประเทศแอฟริกาจะเยอะมากนะครับ แถบประเทศแอฟริกาแต่ในไทยเราก็จะอยู่ใน ประเทศไทยจะอยู่ในแถบภาคอีสานนะครับ สรรพคุณรากของเขานะครับ ใช้เป็นยา ห้ามเลือดนะครับ ย้ำนะครับว่าใช้เป็นยาห้ามเลือด และใช้เป็นยา แก้โรคกระเพาะอาหารและ โรคเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับ ส่วนลำต้นนะครับ เปลือกและลำต้นสามารถใช้เป็นยา ถ่ายพยาธิได้นะครับถ่ายพยาธิใครมีพยาธิเยอะๆนะครับ ในร่างกายสามารถนำเปลือกและลำต้นไปเป็นยาถ่ายพยาธิได้นะครับ และเป็นยาแก้ปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดตามกล้ามเนื้อด้วยนะครับสำหรับเปลือกลำต้นและใบนะครับ3อย่างนี้นะครับ เอาไปรวมผสมกัน ส่วนผลและดอกของเขานะครับ สามารถทำเป็นยา ชงนะครับชงให้แก่เด็กนะครับรักษาโรคหลอดลมอักเสบ และปอดบวมนะครับรักษาโรคปอดนะครับเรื้อรังนะครับปอดบวมนะครับสำหรับเด็ก ส่วนลำต้นนะครับลำต้นมาดูกันครับลำต้นเขาเป็นยังไงครับ นี่ครับลำต้นของเขานะครับจะคล้ายลำต้นของต้นกระถินนะครับ ย้ำนะครับต้นกระถินนะครับคล้ายกันนะครับ จะมีจุดขาวเล็กๆนะครับต้นของเขานะครับ มีจุดขาวเรียงรายกันเล็กๆนะครับนี่คือต้นพังแหนะครับหรือปอหูภาษาอีสาน ต้นของเขาจะมีน้ำหนักเบานะครับ ไม่มีแก่นนะครับ ต้นเล็กจะไม่มีแก่นต้นโตก็หาแก่นยากนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับคือพังแหนี่จะหาแก่นยากเป็นไม้ที่เบานะครับ เหมือนต้นไม้อะไรล่ะลิ่นไม้นะครับ ต้นลิ่นไม้จะเบาเหมือนกันนะครับ ข้างใน จะไม่แข็งนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ หักง่ายนะครับและมีน้ำหนักเบานะครับเปลือกของเขานะครับนี่ลักษณะเปลือก จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นใยเป็นเส้นอย่างนี้นะครับนี่คือตำหนินะครับ ตำหนิของเปลือกเขานะครับ และจะมีจุดสีขาวนะครับตำหนิคือจุดสีขาวนะครับ และลายนะครับให้จำลายดีๆนะครับ ลายเป็นขีดนะครับนี่ครับ สังเกตดูขีดมันนะครับ นี่ถ้าไปเจอตามป่าตามไร่นี่ให้ มั่นใจได้เลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นพังแหนะครับ และดูรวมกันกับใบลำต้นดูใส่กัน ถ้ามีลักษณะนี้คือต้นพังแหนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับผม HONGFEI สาระเรื่องพืชก็จะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ